เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกของมวยปล้ำนั้นเนี่ยมันมีการเขียนบทเอาไว้แล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบางอย่างที่เกิดขึ้นมันก็คือเหตุการณ์จริงที่เกิดจากความรู้สึกจริงๆ บางครั้งเนี่ยนักมวยปล้ำก็ขึ้นมาบนเวทีแล้วก็พูดความรู้สึกที่พวกเขามีกับคนดู ทั้งความสุข ความผิดหวัง รวมถึงอาการบาดเจ็บต่างๆ และนี่ก็คือ เจ็ด เหตุการณ์นะครับที่นักมวยปล้ำร้องไห้ขณะออกทีวีครับ ชอนไมเคิลประกาศ retire ชอนไมเคิลคือคนที่ทุ่มเททั้งกายใจแล้วก็จิตวิญญาณให้กับวงการมวยปล้ำนะครับ สร้างแมตช์ดีๆ แมตช์เจ๋งๆ ออกมามากมาย ชอนไมเคิลเนี่ย retire ไปทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกในปี เก้าสิบแปด เพราะว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่หลัง ส่วนครั้งที่ สอง เกิดขึ้นในปี สองพันสิบ ครับ หลังแพ้ให้กับ The Undertaker ในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบหก ศึกรอคืนต่อมาชอนไมเคิลก็ออกมาประกาศ retire นะครับตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้ในแมตช์ โดยขอบคุณทั้ง Triple H Vince McMahon แล้วก็คู่ปรับเก่าอย่าง Bret Hart และทุกๆคนใน WWE ที่เขาทำงานด้วย รวมถึงแฟนมวยปล้ำทุกๆคนนะครับ หลังจากนั้นแฟนมวยปล้ำก็เรียกร้องมาตลอดว่าอยากให้ เอช บี เค นั้นกลับมาปล้ำอีกสักแมตช์ แต่ชอนไมเคิลก็ออกมาย้ำเสมอนะครับว่าเขาเป็นคนที่ยึดถือคำพูด โดยจะไม่กลับไปปล้ำอีกแล้ว และพร้อมที่จะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้คำพูดของเขานั้นเป็นจริง แต่สุดท้าย เอช บี เค ก็กลืนน้ำลายตัวเองจนได้นะครับ กลับมาปล้ำเป็นครั้งแรกในรอบ แปด ปี โดยจับคู่กับ Triple H เจอกับ Undertaker แล้วก็เคนในศึก Crown Jewel ครับ โรมันเรนเป็นลูคีเมีย เหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นานนะครับหลังจากที่โรมันเรนนั้นกระชากแชมป์ Universal มาจากบร็อกเลสเนอร์ได้สำเร็จในศึก SummerSlam ปี สองพันสิบแปด โรมันเรนก็ออกมาประกาศเรื่องสำคัญนะครับที่ทำเอาแฟนมวยปล้ำนั้นช็อกไปตามๆกัน โดยบอกว่าเขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวทำให้ต้องพักการปล้ำเอาไว้ก่อน เรนยังบอกอีกว่าเขาเป็นลูคีเมียมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง แล้ว และอาการมันก็กำเริบจนกลับมาเป็นอีกครั้ง แต่ที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่คำอำลาวงการมวยปล้ำนะครับ เพราะว่าเขาจะกลับมา WWE อีกครั้งในไม่นานแน่นอน หลังพูดจบ เรนก็น้ำตาไหลนะครับ แล้วก็ไปสวมกอดกับเซธโรลินและดีนแอมโบรส สมาชิกกลุ่ม The Shield หลังจากนั้นเรนก็กลับมา WWE ตามที่เขาพูดเอาไว้จริงๆนะครับ และประกาศว่าเขาหายจากการเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้ว เพจประกาศ retire เพจคือนักมวยปล้ำที่อยู่ในระดับท็อปของดิวิชั่นหญิงนะครับ แต่ว่าต้องเลิกปล้ำไปก่อนวัยอันควรเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บที่คอ โดยมันเกิดขึ้นจากการปล้ำในแมตช์แท็กทีม หก คนเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด ทำให้เพจเนี่ยต้องออกมาประกาศ retire ในปี สองพันสิบ แปด เพจออกมาขอบคุณนักมวยปล้ำหญิงทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันสร้างดิวิชั่นหญิงที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา รวมถึงขอบคุณ WWE ด้วย แฟนมวยปล้ำในสนามวันนั้นนะครับพร้อมใจกันตะโกนว่า This is your house และ Thank you Paige คำพูดสุดท้ายของเพจก่อนที่จะลงจากเวทีก็คือ This will always be my house ที่นี่จะเป็นบ้านของเธอเสมอครับ eddie guerrero และ chris benoit ใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบ ใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ เราได้เห็น WWE ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน นั่นก็คือการที่สมาคมนั้นหันมาผลักดันนักมวยปล้ำตัวเล็ก ทั้งๆที่ในอดีตนั้น WWE นั้นสนใจแต่นักมวยปล้ำตัวใหญ่เท่านั้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นใน WrestleMania ครั้งนั้นก็คือ eddie guerrero เอาชนะเคิร์ตแองเกิลป้องกันแชมป์ WWE เอาไว้ได้ ส่วน chris benoit ก็เป็นผู้ชนะในแมตช์สามเส้า กลายเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทคนใหม่ หลังจบแมตช์คู่เอก ในขณะที่เบนวานั้นกำลังฉลองชัยชนะของตัวเองอยู่ เอ็ดดี้ก็ขึ้นมาแสดงความยินดีด้วย ทั้งคู่ถึงกับร้องไห้แล้วก็สวมกอดกัน เอ็ดดี้และเบนวานั้นเป็นเพื่อนรักกันในชีวิตจริงนะครับ ตั้งแต่สมัยที่อยู่กับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู จนย้ายมาอยู่ WWE พร้อมกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนมวยปล้ำทั่วโลกประทับใจ เพราะแฟนๆนั้นรู้ดีว่าทั้งเอ็ดดี้แล้วก็เบนวาเนี่ยต่างผ่านอุปสรรคและความยากลำบากมามากแค่ไหนกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้ในวันนั้นนะครับ eddie guerrero เสียชีวิต หลังจาก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบ ผ่านไปได้เพียงแค่ปีกว่าๆเท่านั้น eddie guerrero ก็เสียชีวิตลงในวัย สามสิบแปด ปี นี่เป็นเหตุการณ์สุดช็อกสำหรับวงการมวยปล้ำแล้วก็แฟนมวยปล้ำทั่วโลกครับ ในศึกรอหลังการเสียชีวิตของเอ็ดดี้ นักมวยปล้ำของ WWE ได้ออกมาแสดงความอาลัยต่อตัวเอ็ดดี้ที่ฉากเปิดตัว หลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยครับ เบกกี้ลินตั้งท้อง เบกกี้ลินเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำคนสำคัญในการปฏิวัติลีกนักมวยปล้ำหญิงของ WWE นะครับ และมีบทบาทในเนื้อเรื่องหลักเสมอ รวมถึงได้ปล้ำเป็นคู่เอกในศึก WrestleMania ด้วย สำหรับเบกกี้นั้นมีเหตุการณ์ประทับใจที่น่าจดจำมากมาย ทั้งการเป็นผู้ชนะในคู่เอกของ WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า และล่าสุดการประกาศว่าเธอตั้งท้อง ในศึกรอนะครับ เบกกี้ได้ออกมาสละแชมป์หญิงของตัวเอง และมอบมันให้กับอสุกะ เพราะว่าอสุกะนั้นคือผู้ชนะของแมตช์ Money in the Bank มีรายงานว่าอสุกะนั้นรู้เพียงแค่ว่าเธอจะได้เป็นแชมป์ แต่ไม่รู้ว่าเบกกี้นั้นตั้งท้อง นั่นทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีระหว่างอสุกะกับเบกกี้นั้นคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงๆ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าทั้งคู่นั้นมีความสนิทสนมกันมาก แม้ว่าจะเป็นศัตรูกันในเนื้อเรื่องก็ตามครับ ชอนไมเคิลและริกแฟร์ใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ตำนานนักมวยปล้ำอย่างริกแฟร์แล้วก็ชอนไมเคิลต้องมาพบกันในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบสี่ เงื่อนไขของแมตช์นี้ก็คือถ้าริกแฟร์แพ้จะต้องเลิกปล้ำ มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์มากมายนะครับสำหรับชอนไมเคิลเพราะว่าริกแฟร์คือนักมวยปล้ำที่เขาเคารพและเป็นแรงบันดาลใจ แถมตัวเขาเองยังได้เป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของริกแฟร์ด้วย หลังใส่ท่าไม้ตาย Sweet Chin Music แล้วก็จับริกแฟร์กดนับสาม เอช บี เค ก็กอดแล้วก็กระซิบบางอย่างกับริกแฟร์ก่อนที่จะเดินกลับเข้าหลังเวทีไป ส่วนริกแฟร์ก็ร้องไห้ออกมานะครับหลังได้รับเสียงปรบมือจากแฟนมวยปล้ำในสนามอย่างล้นหลาม และออกมาเปิดเผยในภายหลังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนจบแมตช์นั้นเนี่ยไม่มีการซ้อมเอาไว้ก่อน มันคือเหตุการณ์จริงล้วนๆ ชอนไมเคิลก็ออกมาเปิดเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสโตนโคว่าเขาตื้นตันเมื่อต้องพูดถึงช่วงเวลานั้น มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงๆ ต้องขอบคุณริกแฟร์นะครับที่ให้โอกาสกับเขาได้เป็นคนจบอาชีพนักมวยปล้ำของริกแฟร์ ในศึกรอคืนต่อมา บรรดานักมวยปล้ำของ WWE และตำนานนักมวยปล้ำหลายคนได้ออกมาขอบคุณริกแฟร์ถึงบนเวที นั่นทำให้ริกแฟร์นั้นร้องไห้หนักกว่าใน WrestleMania ซะอีกครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ